สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ ประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ครับ คือเราเพิ่งผ่านเดือนมกราคมมาที่แบบ หูเป็นบททดสอบความอดทนของจริงเลย วันนี้เลยอยากจะมาชวนคุยกันต่อครับ ว่า แล้วเดือนกุมภาล่ะ มันจะเป็นบททดสอบความกล้าอย่างที่หลาย ๆ คนว่ากันไว้จริงไหม โดยดูจากข้อมูลสถิติในอดีตกันครับ
ใช่เลยค่ะ ภาพรวมคือปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เปิดตัวมาได้เอ่อต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตเยอะมาก แต่พอมาดูข้อมูลระยะยาวของเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นมา แต่อยากจะย้ำกันไว้ตรงนี้ก่อนนะคะว่า สถิติพวกนี้คือภาพสะท้อนพฤติกรรมของตลาดที่เคยเกิดขึ้น ไม่ใช่เครื่องยืนยันอนาคตนะคะ
แน่นอนครับ นั้นเรามาเริ่มกันที่เดือนมกราคมที่เพิ่งจบไปก่อนเลย สถานการณ์มันรุนแรงแค่ไหนครับ ถ้าเจาะจงไปที่บิตคอยน์เนี่ย ผลตอบแทนเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก คือติดลบไป สิบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตที่ควรจะเป็นบวก หนึ่งจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่คือผิดฟอร์มไปเยอะมาก
เยอะมากค่ะ แถมยังเป็นเดือนมกราคมที่แย่เป็นอันดับ ห้า ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เลยนะคะ
โห ขนาดนั้นเลย
แล้วถ้ามาดูฝั่ง Ethereum นะคะ อันนี้น่าจะหนักกว่าอีก คือผลตอบแทนเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก เนี่ย ติดลบไปถึง สิบเจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์เทียบกับค่าเฉลี่ยที่ปกติควรจะเป็นบวก สิบหกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ช่องว่างมันห่างกันเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือเป็นเดือนมกราคมที่แย่เป็นอันดับ สาม ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เลย
อืม พอเห็นภาพเลยครับ ทีนี้ขอเปลี่ยนประเด็นมาที่ความหวังในเดือนกุมภาพันธ์บ้างดีกว่า พอเดือนแรกมันแย่ขนาดนี้แล้วเนี่ย สถิติในอดีตของเดือนกุมภาพันธ์มันบอกอะไรเราบ้างครับ
ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมาก เพราะถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังของเดือนกุมภานะ มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยสำหรับ Bitcoin ค่าเฉลี่ยผลตอบแทนจะอยู่ที่บวก สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์
บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเคยปิดลบแค่ สาม ครั้งเอง
โห
ส่วน Ethereum ก็ไม่ต่างกันค่ะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่บวก สิบจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์และเคยติดลบแค่ สอง ครั้งเท่านั้น
ภาพมันเลยค่อนข้างชัดว่าหลังเดือนมกราคมที่อ่อนแอ กุมภาพันธ์มักจะเป็นเดือนแห่งการฟื้นตัวหรือ rebound ครับ ฟังดูดีมากเลยครับ แต่มันก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วทั้งหมดเนี้ยมันหมายความว่ายังไง นักลงทุนควรจะมองข้อมูลชุดนี้แบบไหนดีครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือมุมมองเชิงวิเคราะห์ตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าตลาดกำลังอยู่ในโหมดความกลัวมากกว่าความโลภอย่างชัดเจน
ครับ
แต่ในประวัติศาสตร์ก็บอกเราเสมอว่าโอกาสดีๆ มักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ความเชื่อมั่นของตลาดมันต่ำแบบนี้แหละค่ะ สิ่งที่สำคัญคือนี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการหาข้อมูลแล้วก็ติดตามข่าวสาร มากกว่าที่จะรีบร้อนเข้าไปไล่ราคาค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ งั้นผมขออนุญาตสรุปประเด็นสำคัญในวันนี้สั้นๆ นะครับ หนึ่งก็คือเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก เนี่ย ตลาดอ่อนแอกว่าค่าเฉลี่ยแบบชัดเจนมาก สอง คือสถิติย้อนหลังมันชี้ว่า เดือนกุมภามักจะให้โอกาสเสมอ และสุดท้ายก็คือ ตลาดตอนนี้ยังอยู่ในโหมดระมัดระวัง ไม่ใช่โหมดที่คึกคักอะไร
ครบถ้วนเลยค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ผู้ฟังไปลองคิดตามกันดูนะคะว่าคำถามสำคัญจริง ๆ อาจไม่ใช่แค่ว่า เดือนกุมภาพันธ์จะขึ้นหรือไม่ แต่มันคือ ถ้าบรรยากาศของตลาดเริ่มเปลี่ยนโทนจริง ๆ เราพร้อมที่จะปรับตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนั้นแล้วหรือยัง การเตรียมพร้อมสำคัญกว่าการคาดเดาเสมอค่ะ
เป็นคำถามปิดท้ายที่เฉียบคมมากเลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดนะครับ และขอเชิญชวนให้ผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญเลยคือกดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับโลกคริปโตแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ